ตา แต่เสียงหัวเป็นตาย้านเกินไป
เกาเหรอ เฮ้ยกูถามเฉย
ฝนก็ตก ขี้ก็ปวด น้ำขวดก็หิว แล้วกูยังไงต่อดีวะเนี่ย กูจะวิ่งลุยฝน หรือกูจะหาถนนเข้าป่า มึงช่วยกูคิดหน่อยดิ
เฮ้ย เกาเหรอ เฮ้ยกูถามเฉย
ว่าสิมอมเธอ เธอกินเหล้าสอดแจ้ง
มันมากับ
พิซซ่ามาส่งครับ
เอาให้มา
ไข่
พี่แม็ก พี่แม็ก พี่แม็ก
พี่ทำตัวเหี้ย
อันเจ้าเป็นไผเนี่ย ฮะ ถามบ่ปาก สีผีซะหน่อย เอามันหมุนเนี่ยแล้วเนี่ยเอามันหมุนนี่แล้วนี่
ทำไมไอ้ควายสัตว์ เฮ็ดหน้าเด้อบ่ได้เฮ็ดนมบ่ต้องมาจมว่านมคอยบ่มีแล้วน้ำมันสิบ่มีแต่นานที่อลังการบัดว่าตอนตะการเจ้าก็
มันไม่สำคัญหรอกว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย มันสำคัญตรงที่มึงเป็นควยอะไรไม่เปิดไฟเลี้ยวอะ
ก็เหมือนคาราบาวถ้ามึงอยากซาวมันก็ตามมาเซ
ความรักมันก็เหมือนบ้านใหญ่ได้มีความใส่ก็ทำไมคำมอ
ความรักก็เหมือนก้อนหินถ้าเธออยากบินกะลินตินโกะ
ความรักก็เหมือนต้นหญ้าถ้าอยากถ้าเธออยากอ้าก็มังลังมักอะไรวะ
หนีเมียมาสวีทแล้วนะแชมป์กูจะบอกเมียมึงพาสาวมากินหมูอ่ะกูบอกเมียมึงแน่
พี่เอง คนเดิม ก็จะเล่าไม่เอาก็จะเขาไม่
First things first, I'ma say all the words inside.
เธอสวยเกินต้าน แต่เสียงหัวเป็นตาย่านเกินไป บายเลียสากแล้วด่าขาว
วันนี้มาเที่ยวเพื่อนเมียเมียบังคับให้แต่งหญิงนะเดี๋ยวไปจีบผู้หญิงอื่นก็เลย เมียแต่งหน้าให้สวย รักเมียรักเมียคนเดียว
ไม่ได้ถ่าย
จะบอกให้นะอีอีเฟม มึงมึงแต่งรูปเยอะๆนะอีดอกมึงแต่งเผื่อให้ปอเต็กตึงเขาตามหามึงเจอด้วยนะเหี้ยแต่งรูปซะจนอีดอกเวลามูลนิธิกระจกเงาเข้าไปประกาศหากระเทยหายเดี๋ยวก็หาไม่เจอ
วันที่ผมล้ม แน่นอนครับ ผมต้องลุกขึ้นสู้ด้วยตัวผมเอง แต่ตอนที่ผมล้มนั้น ตาผมได้ไปกระแทกกับพื้น เลยทำให้ตาผมเหล จากนั้นผมก็ได้หันไปมองที่ท่อ เมื่อเหลท่อ ผมก็เลยรอเท่
แอปใหม่เขาบอกว่าถ่ายหมาแล้วจะแสดงความคิดหมาผมคิดเลยลูก โอ้ยอยากกินไก่ เออเออเดี๋ยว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 
เขาไม่แพ้
มีความสุข
คุณอยากรู้หรือเปล่าอ่ะว่าฉันเอาตังค์จากไหนมากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ทำงานสิ ถ้าทำงานแล้วจะมีได้ยังไงอ่ะ ทำงานมันไม่มีหรอกจะได้อ่ะมีแต่เสียงทั้งนั้นแหละนะ อืมมันมี
น้องคะรับออเดอร์ค่ะ แรงนะคะน้อง
ล่าสุดมอบตัวแล้วนะครับสำหรับผู้ต้องหาคดีข่มขืนควายที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากที่เป็นข่าวดังเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะฮะเจ้าของไม่ยอมไปแจ้งความเอาผิด
ใครบอกให้หั่นอ่ะใครบอกให้ไม่หั่นมันกะเพราอันนี้หนูจะหั่นหมูเป็นชิ้นๆเลยจะทำทำไมอ่ะ โอ้โหหั่นทำไมก็ไม่รู้
ก็จะเราไม่เอาก็จะเขาไม่แคร์ เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา
พี่เข้าห้องน้ำผิดไหมคะ
เราสองคนเป็นผู้ชายอ่ะพี่เป็นผู้ชายเนาะ
พี่เป็นผู้ชาย
เนี่ยเราเองไม่ใช่แบบ เนี่ยบาท เนี่ยรถ แต่ไม่ใช่ของเราหรอกของใครก็ไม่รู้
มึงรู้ตัวปะว่ามึงอ่ะหน้าหีไอ้ควาย ควาย
ดูสิคิงเป็นไงบ้างไอ้เหี้ยมึงกูออกมา กูก็เจอผู้หญิงแต่งตัวช่างเว้ย กูก็เลยถามกนกเหรอ ที่ผู้หญิงตอบว่ากะหรี่ค่ะ